สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับพบกับผมครับแจ็ค เจ เค Superbike เช่นเคยครับ by แจ็ค ชื่อนี้ไม่มีเสียแน่นอนครับพี่นะครับวันนี้พาพี่ๆทุกท่านมาชมกับ สาวกสายพานหรือออโต้ในแบรนด์ Honda และ Yamaha ครับกับคลาส สามร้อยซีซี ครับพี่นะครับวันนี้มาในสีโทนดำครับผมนะครับมาให้เลือกทั้งหมด สี่ คันครับหารุ่นไหนแบบไหนอยู่ทักเข้ามาได้ครับพี่นะครับวันนี้พามาชมกับสายออโต้ในคลาส สามร้อยซีซี ครับไม่ว่าจะเป็น Forza สามร้อย หรือว่า Yamaha X-Max สามร้อย ครับพี่นะครับตัวนี้มีทั้งปี สองพันสิบเก้า และ สองพันยี่สิบ นะครับผ่อนเพียงนะครับ สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นครับหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับฟรีภาษีพรบนะครับค่าจดทะเบียนค่าจัดไฟแนนซ์ครับพี่แล้วก็ฟรีค่าประกันรถหายครับโปรโมชั่นช่วงนี้ครับพี่นะครับรับไปเลยครับหมวกกันน็อกเต็มใบอีกหนึ่งใบนะครับผมนะนะครับไม่ว่าจะเป็นพร้อมถุงมือนะครับบอกได้เลยว่าออกจากร้านไปเนี่ยพร้อมขับหล่อๆแน่นอนนะครับมาชมกันอีกหนึ่งคันนะครับไม่ว่าจะเป็น Yamaha หรือว่า อ่า X-Max หรือว่า Honda Forza นะครับตัวนี้คันแรกกันเลยนะครับผมตัวนี้ Forza นะครับพี่นะครับปี สองพันสิบเก้า ครับสีดำเทาครับผมนะตัวนี้มีโช้คแต่งให้อีกหนึ่งคู่นะครับพี่นะครับโช้คแต่งให้อีกหนึ่งคู่ไม่ว่าจะเป็นอีกนะครับชิวหน้าสั้นนะครับหล่อมากครับโหดๆเลยครับผมสำหรับวันนี้นะครับเลขไมล์เพียงน้อยๆครับผม สามหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะครับสำหรับ Forza สีดำคันนี้นะครับออกได้ทุกอาชีพครับผมราคาเงินสดอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหรือว่าดาวนะครับดาวอยู่ที่ สองหมื่นห้า อ่า สองหมื่น บาทถ้วนนะครับผมดาวอยู่ที่ สองหมื่น บาทถ้วนนะครับผ่อนอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาท หกสิบ งวดครับพี่นะครับหรือว่าท่านใดพร้อมตัดสดทักเข้ามาได้เลยครับ ศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า สาม หก ห้า สี่ เจ็ด สำหรับคันนี้เอาไปขับหล่อๆนะครับพี่นะหรือว่าจะจัดไฟแนนซ์เพียง สี่สิบแปด งวดจัดได้นะครับพี่นะครับ สี่สิบแปด งวดอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับตัวนี้ทำเบาะมาให้ใหม่นะครับทำเบาะมาให้ใหม่ปาดเบาะหล่อๆนะครับพี่นะมีแต่งมานิดๆนะครับตัวนี้เครื่องเดิมนะครับเป็นเครื่องเดิมนะครับข้างเดิมท่อเดิมครับพี่ไม่มีถอดไม่มีแกะรับประกันได้ครับพี่นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่หารถเดิมๆนะหรือว่าจะไปจะไปแต่งเองนะครับไปไล่ข้างเองตัวนี้เหมาะมากครับผมนะครับหรือว่าอีกหนึ่งคันครับพี่ปี สองพันสิบเก้า เช่นกันครับกับ Honda Forza สามร้อย ครับสีเทาดำครับตัวนี้เป็นสีสีดำเงานะแล้วก็สีเทาครับพี่ตัวนี้นะครับผมผมเปิดราคาเพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับพี่เช่นกันครับตัวนี้เป็นรถเดิมโรงงานนะพี่เครื่องเดิมนะครับข้างเดิมเบาะเดิมนะครับ นะท่อเดิมไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มมาเลยครับพี่นะสำหรับพี่ๆท่านใดที่ชอบรถบ้านนะครับขับสนุกนะครับเดินทางไกลแบบสบายๆนะครับพี่ตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับกับราคาเงินสดเพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับดาวอยู่ที่ สองหมื่น บาทครับดาว สองหมื่น บาทผ่อนอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทครับหกสิบงวดนะหรือว่า สี่สิบแปด งวดนะครับพี่อยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อย บาท สี่สิบแปด งวดครับมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารถึงบ้านนะครับเซ็นเอกสารถึงที่นะครับผมจองวันนี้รับรถไปเลยหล่อๆนะครับ อือหือหล่อมากแต่ละคันนะครับผมนะครับอยู่ที่ร้านอยู่ที่ขอนแก่นนะครับพี่นะเป็นร้านอยู่ที่ขอนแก่นครับอยู่เส้นบายพาสสนามบินขอนแก่นครับพี่บายพาสสนามบินขอนแก่นนะครับตำบลบ้านเป็ดนะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับพี่มาไม่ถูกนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้ครับศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า สาม หก ห้า สี่ เจ็ดครับโทรเข้ามาพูดคุยเข้ามาปรึกษากันก่อนได้ครับออกได้ทุกอาชีพครับนะครับออกได้ทุกอาชีพ มีเจ้าหน้าที่ไปเซ็นเอกสารถึงบ้านนะครับผมนะเช่นกันครับสำหรับคันนี้นะครับรับรถเลยนะครับแถมหมวกกันน็อกเต็มใบอีกหนึ่งใบนะครับรับรถไปนะครับพร้อมหล่อเลยนะครับผมรับรถไปพร้อมหล่อเลยไม่ว่าจะเป็นถุงมือนะครับภาษีพรบค่าจัดไฟแนนซ์ค่าโอนนะครับผมแล้วก็ประกันรถหายทางร้านจ่ายให้นะครับออกให้เลยนะครับนะหรือว่าจะค้นหาเป็นเพจก็ได้ครับสปีดมอเตอร์ไบค์นครยนต์พัฒน์จัดจำหน่ายบิ๊กไบค์มือสองครับผมนะครับ by แจ็คชื่อนี้ไม่มีเสียแน่นอนครับเนี่ยสำหรับพี่ๆท่านใดที่หาอยู่แบบโหดๆนะครับเป็นสีดำด้านนะครับตัวนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับรถปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์เพียง หมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับเลขไมล์ หมื่น กว่ากิโลเท่านั้นมาในสีดำด้านนะครับผมปี สองพันยี่สิบ ตัวนี้หุ้มเบาะมาให้ใหม่เรียบร้อยนะครับพี่ท่อนะครับตัวนี้จะเป็นท่อผ่าหมกนะครับเสียงไม่ลั่นมากเสียงนิ่มๆนะครับเสียง เอาเป็นว่าเสียงไม่ดังมากพี่เสียงนิ่มๆเลยนะครับเสียงดังแน่นๆนะครับผมนะครับดอกยางหน้าหลังเหลือพร้อมขับพร้อมลั่นครับนะครับพร้อมขับพร้อมลั่นปี สองพันยี่สิบ ตัวนี้เป็นรถเดิมนะครับย้ำอีกทีครับพี่นะสำหรับพี่ๆท่านใดชอบรถเดิมที่ยังไม่ได้แต่งนะครับเหมาะสำหรับการไปแต่งเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการไล่ข้างนะครับหรือการทำเครื่องเปิดฝาสูบหรือว่าการเปลี่ยนแคมอะไรก็สะดวกตามสเต็ปเราเลยนะครับผมตัวนี้กำลังแรงม้าเหลือๆครับพี่ขับได้สบายนะครับเพราะว่าชิวหน้าก็ปรับขึ้นลงได้นะครับนะครับหรือว่าจะเป็นเนี่ยกระจกมองข้างนะครับปรับได้ครับพี่อย่างหล่อครับนะครับโหดๆกับสามร้อยซีซีปี สองพันยี่สิบ กับ Forza สามร้อย ครับตัวนี้หลายคนสงสัยทักเข้ามานะครับว่าตัวนี้สามร้อยซีซีหรืออ่าสามร้อยห้าสิบซีซีหรือเปล่ายังไม่อ่าเป็นโฉมสามร้อยห้าสิบครับพี่ตัวนี้เป็นเครื่องสามร้อยอยู่นะครับนะเปิดราคาเงินสดเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับพี่นะครับ ดาวอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทครับ ดาวที่ สองหมื่นห้าพัน บาท ผ่อนอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาท เช่นกันเช่นกันครับพี่ไม่เกิน สองพันแปดร้อย บาทครับ ผ่อนอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาท หกสิบ งวด หรือว่า สี่สิบแปด งวดเช่นกันครับพี่ สามพันหนึ่งร้อย บาทครับเนี่ยได้ขับรถหล่อๆกันเลยนะ หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งคันครับกับ Yamaha X-Max ครับ สามร้อย ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด ครับพี่นะครับ มีท่อแต่งมาให้อีกหนึ่งใบนะครับ แต่ว่าเป็นรถสเต็ปเดิมอยู่นะครับ ข้างเดิมนะครับ เครื่องเดิมอยู่มีท่อหนึ่งใบครับ ตัวนี้ปี สองพันสิบเจ็ด มาในสีเทาครับผมนะ สีเทาครับ เบรกหน้าหลัง เอ บี เอส ครับพี่นะครับ เบรกหน้าหลัง เอ บี เอส ดอกยางเหลือๆครับ ภาษีพรบต่อให้เต็มนะครับพี่ไม่ต้องห่วงว่ารับรถไปแล้ว นะรับรถไปแล้วจะมีเรื่องปัญหาภาษีพรบหรือเรื่องโอนหรือเปล่า ตัวนี้นะครับพี่บอกได้เลยว่าถ้าซื้อไปแล้วโอนไม่ได้ครับ ทางร้านรับซื้อคืนเต็มจำนวนครับพี่ พี่ซื้อไปเท่าไหร่ผมรับซื้อคืนเท่านั้นนะ การันตีกันมาเลยว่ารถทุกคันนะครับ สวยสดพร้อมโอนนะครับผมหรือว่าตัดสดนะ ตัดสดรถได้เยอะมากนะครับ แต่ละคันสำหรับ สี่ คันนี้นะมาในโฉม สามร้อยซีซีกันเลยนะ มาฟังกับ Yamaha X-Max คันนี้บ้างเนี่ย หล่อๆนะครับ ไฟหน้าหล่อๆเลย นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ขัดแว็กลงเงานะครับพี่รถเพิ่งเข้าใหม่สดๆร้อนๆ เปิดราคาเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ดาว สองหมื่นห้าพัน บาทครับ ตัวนี้ดาว สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับพี่ผ่อนอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อย บาท สี่สิบแปด งวดครับ สามพันหนึ่งร้อย บาท สี่สิบแปด งวดนะครับผม มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารเช่นเดิมครับ ออกได้ทุกอาชีพครับพี่นะ นะครับ หรือว่าหารุ่นไหนอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ซี บี หกห้าศูนย์ นะครับ หกห้าศูนย์ เอฟ หกห้าศูนย์ อาร์ หรืออ่าจะเป็นรุ่นอื่นๆนะครับพี่ไม่ว่าจะเป็น แซด เก้าร้อย นะครับ หรือว่า Ninja เอส พัน นะครับผมมีให้เลือกมากมาย หรือว่าสไตล์ touring ก็มีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับผมหารุ่นไหนอยู่ทักเข้ามาได้ครับนะครับสำหรับเอกสารในการ จัดซื้อเบื้องต้นนะครับผมในการส่งเอกสารเบื้องต้นก็คือ บัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะครับ statement ย้อนหลัง หก เดือน หนังสือรับรองเงินเดือนสำหรับพนักงานบริษัทครับ หรือว่าอาชีพค้าขายนะพี่อาชีพค้าขายก็ใช้สลิปใบเสร็จซื้อของมาขายหรือว่าหน้าร้านนะครับ หรือว่าเป็นเจ้าของกิจการครับพี่ก็ใช้ทะเบียนพาณิชย์ทะเบียนการค้าครับผมในการยืนยันครับผมนะครับสำหรับหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ทักเข้ามาได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า สาม หก ห้า สี่ เจ็ด ครับผมร้านอยู่ขอนแก่นนะครับพี่นะครับ by แจ็คชื่อนี้ไม่มีเสียแน่นอนครับ สวัสดีครับ